มีคาราโอเกะอีกไหน
มีคาราโอเกะ
สอบห้องเพลงได้พร้อม มีฮอดจอบ่นะจุ้ย ว้าคักเด้
สุดทางแล้ว น้ำไหนดีครับ
ทุกคนมาซื้อเนื้อเนาะ
ได้360 บาท
360มาแวะซื้อเนื้อหน้าโลตัสเนาะทุกคนเนาะ ไปต้มทาหมู่ ก่อนหมู่สิมาฮอดเนาะนี่แหละ
280
ครับผม สวัสดีครับวันนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่องอั๋นบ้านนอกเนาะ มาซื้อเนื้อ ไปต้มกับไปลาบนะทุกคนเนาะ ถาโมเนาะ บ่าวซุกก็น่าจะเข้ามาน้ำเนาะมื้อนี้เนาะ ก็พี่ต่อแล้วก็อาริต้าก็เพิงนั่นแหละพอเฮาเตรียมตัวไป กรุงเทพมหานคร เฮาน่าจะเดินทางกันประมาณจักโมงเนาะเดี๋ยวพา โอ้โหว่าตี 4หรือว่าตี 5กันบ่แน่ใจเนาะ ตอนนี้ยังมาแรง ตอนแรงวันที่ 5เนาะ บรรยากาศยังมาแรงทุกคน หาแวะซื้อเฮ็ดกับข้าวทาโมนะทุกคนเนาะ โมมาเยี่ยมมายาม เฮาก็ต้องหาแนวต้อนรับโมนั่นแหละ ไปทุกคนขออยากขับรถมอเตอร์ไซค์ก่อนรถติดไฟแดงหลายแฮง ตอนนี้เฮาตัดภาพมา ฮอดเฮือนนะทุกคนเนาะ ไปซื้อเนื้อกับ ข้าวเหนียว ลืมกลับบ้านไปเอามาแต่บ้านเกิดเมื่อวานก็ได้ไปงานศพเนาะ มาข้าวเหนียว เพื่อหมู่หิวข้าวว่าสิลาบเนื้อกับต้มเนื้อนะทุกคนเนาะต้มเนื้อไปเปื่อยต้มเตาแก๊สมันก็สิเปื่อยเร็วอยู่เนาะ กับหนึ่งข้าวเหนียวนั่นหนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆ มาเขาไว้ให้กับเขาทาโม่นะทุกคนเนาะ กับเขาจักสิหาแนวกินยัง ขึ้นบ่ออกเนาะ เอาก็ ว่าสิต้มเนื้อนั่นแหละ ต้มเนื้อ เฮาซื้อเนื้อมาลาบกับ เศษเนื้อมาต้มเนาะทุกคนเนาะนี่แหละ โล เกือบ2โลเนาะตัวนี้ เอ้ยเศษเนื้อโลนึงตัวนี้ครึ่งโลโลครึ่งเนาะ ซื้อเนื้อ มาลาบอีกครึ่งโล ซื้อมาหลายมันก็สิกินบ่เบิดนั่นก็เลย เอาซ้ำพอดีแซ่บเนาะ กิน4 6 7คนจังซี่ กำลังอิ่มพอดีซิเนาะต้มเนื้อกับลาบเนื้อ ไผมาบ้านเฮาก็ยินดีต้อนรับเด้อไผยังมาเล่นนั่นแหละ ทุกคนตอนนี้เฮาหั่นเนื้อถาหมู่ หั่นเนื้อ โอ้ย เห็นบ่ล่ะ
สวัสดีครับสบายดีสบายดีพี่น้องป้องปาย
สบายดี ทีมงานเดินรถเฮา
คำแสงบ่นะ
ทีมงานสิไปนำกันนี่ก็มีบ่าวคำแสงเนาะ
แม่นแม่นแม่น
น้องรัดสปู
มาแต่มื้อวานนี้พู้นแหละ
อ้าวน้องก็ตื่นพอดีบ่
อืม
ยังมื้อแลงบ่าวคำแสงมันมาส่องเบิ่งมาคุยกันเรื่องเดินทางนั่นแหละทุกคนเนาะ เพราะเพิ่นนอนบ้านพี่ตามนั่นแหละบ้านใกล้ๆกันเนาะ
แม่น ใกล้ๆกันนี่แหละ
คำแสงได้ย่างมาคุยเรื่องรถ
แม่นอยากรู้ว่าจักโมงกันแท้เนาะตอนสิออกนั่นนะ อันนี้ก็ยังบ่ทันได้รู้คักดอกเพราะว่ายังท่าเสี่ยวเพิ่ง
กำลังเดินทางมา
เพิ่นข้ามมาแม่น บ่รู้ว่า สิข้ามทันบ่หรือว่า ข้ามมาดึกส่ำใดเนาะฮอด
ด่านมันปิดจักโมงนะ
ส่ำใด ปิด 2 ทุ่ม8โมง8โมงแลง
ด่าน2 โมง 8โมงแลง
ประมาณ2ทุ่ม2ทุ่มนิดๆ
ทันด่านอยู่ติทันอยู่มั้ง
น่าจะทันอยู่เนาะเพิ่นออกมาตั้งแต่6โมงเนาะ
ตอนนี้จักโมงแล้ว ตอนนี้จักโมงแล้ว
อันนี้6โมง45
ก็สิทันด่านอยู่มั้งเนาะ
ใกล้สิทุ่มแล้ว
เอาเดินทางไปหาแม่แลนั่นแหละเนาะจุดประสงค์เดียวกันกับ ในหลายช่องน่าจะฮู้กันนั่นแหละเนาะ หลายช่องก็ถ่ายแหละเขาสิเดินทางไป
แม่นๆๆหลายคนเนาะ5-6คน7คนพู้นบ่
จักช่องวะ เข้าไปกะ
ข้อยสามแหละสี่เจ้า ห้าเผิ้งหกอลิตา
ลิตะ 6ช่อง
พี่หวานบ่ตั้งบ่
ต่างแต่ขายรถอะมันบ่ทนถ่ายหรอกนะ แต่คลิปจะส่องเจ้าของก็ยังบ่มีแนวถ่ายอยู่
เออถ่ายนำกันไปก่อน
ให้
เออ
มันคักกว่านี้จั่งถ่ายเนาะ
แม่น
ให้มันปังกว่านี้ก่อนมัน ส่องซ้ำนี่สิไปถ่ายเอาทีละ2ช่อง3ช่องตายติเนาะไผสิมาเบิ่งให้
แม่นๆๆ ต้องถ่ายช่องนี้ก่อนให้มันพอมี
แต่ช่องเดียวก็ ช่องเดียวคนก็
คน
พื้นฐาน FC เฮายังน้อยเนาะเฮ็ด
ให้คนรู้จักหลายๆแล้วก็เปิดมันจั่งแป๊บเดียว
คนติดตามจักล้านคนก่อนเนาะ
แสนก็พอ
มันไปไกลโพดเนาะ สิเนี่ยทุกคนเอาสิลาบเนื้อนี่แหละหั่น
ไผสิมาเจ้าว่าคนสิมา
บ่าวสุก
อ๋อบ่าวสุกับพี่ต่อ
กับพี่ต่อเนาะเมื่อวานก็มาแวะอยู่นี่บ่าวสุกเพิ่น เอาโทรศัพท์มาซ่อมเด้
อืมเห็นอยู่เพิ่นว่าโทรศัพท์อันซื้อไปบ่พอ2เดือน
2เดือน
มัน
มันตกบ่เห็นว่ามันตกบ่วะ
มันบ่ ใช้บ่ดีเนาะหน้าจอมันมืดมันดำ
ตกแล้วก็ เครื่องร้อนแล้วก็ ดับจั่งใดบุนี่
ได้ยินเพิ่นว่าใช้ได้ปกติแต่ว่าเวลาเข้ากล้องแล้วมันมืดไปเลยแม่นบ่
เออลืมสอนคักว่าบอกเห็นบอกแบบๆอยู่ลืม
มันใช้ได้อยู่แต่ว่ามันก็อยากค้างๆเวลาเข้านั่นเข้านี่แล้วก็เวลาเข้ากล้องมันมืดไปเลยนะบ่เห็นหยังเลยนะ
โอ้แล้วเขากล่อง
จำเข้ากล้องบ่ได้นะคือถ่ายคลิปถ่ายรูปบ่ได้
ตับหวาน สิลาบเนื้อกับมากินข้าวนำกันบ่ได้กินแล้วบ่
จักพวกนั้นไปตลาด
โอ้
จะค่อย
เฮ็ดกับข้าวคือกันเนาะ จังว่าสิพาบ่าวคำแสงไปเบิ่ง
รถ
เบิ่งรถยาวเมื่อพอดีเนาะเพื่อ
โอ้อันนี้บ่
เออน้าจุ้ยน้าจุ้ย
บ้านอันอ้ายนี่โอ้
จักเราอยู่ตัวมันบ่
รู้อยู่
เออคันฮู้กันมันก็คักอยู่เนาะฮู้กับโชเฟอร์นี่ มันก็เว้ากันง่าย
เราไปพาแขกไปเที่ยวปากเซตลอดเราทักตลอดอยู่
เราของอยู่ถ้าไปลาวจั่งซี้ก็เชื่อใจเราได้นะ ขับรถเนาะถ้าคนสินไทยสินลาวนี่
คันไปไทยลาวหยังก็
เออ
เลาก็ รับ
เพราะว่าแม่แลก็สิมันสิเอารถเราบ่กลับลาวขากลับพร้อมกันหลายคนสิรถเรานี่นะ
ไปส่งไป โอ้เอากลับปากเซเลย
มันก็สิง่ายเนาะมันก็สิบ่ได้
อันนี้เอาเข้า
กระบะคันเดียวบ่เบิดกันเด้
กรุงเทพนี่ก็รถเลาเนาะ
รถเรา
อยู่กรุงเทพไปนั่นไปนี่ก็สิเอารถเลาคือเก่าล่ะเป็นรถตู้แม่นบ่
ไปจัด ไปรถตู้
นั่งได้หลายคน
เครื่องเสียงครบวงจรคือว่านั่นแหละเนาะฮ้องเพลงบ่ได้นอนดอกเบิ่งทรงนี่ พากันแหกปากติ
บ่ได้นอนดอก บึมบั่มบึมบั่มอยู่ในหั้นแหละ
บุบบับบุบบับ ไปพาพี่น้องไปเบิ่งรถไปคุยเรื่องรถนะทุกคนเนาะเป็นนัดเวลารถเพิ่นนั่นแหละ นี่ เฮาสิลาบเนื้อ หั่นเนื้อ ลาบดิบกับลาบสุกกับต้ม
คักอยู่
ต้ม
บ้านเราบ้าน คำแสงก็สิเอิ้นว่า
บ้าน
ลาบเลือด
โตหยัง ต้มหยังต้มเนื้อคือกันบ่
อืออันนี้ก็แม่นหั้นแหละ
ต้มเปื่อยๆนั่นแหละ ไปพาไปเบิ่งรถว่าสิเว้าสามเทื่อแล้วบ่ได้ไปฮอดรถอยู่ <laughs> ตอนนี้เรากำลังสิย่างไป บ้านรถตู้เนาะทุกคนเนาะ ไปเบิ่งรถตู้นั่นแหละ ว่าเราสิเดินทางจั่งใดกันนี่แหละก็ไปเว้าเรื่องเวลาเว้าเรื่อง นัดหมายเพิ่นนี่แหละ
ไปถามเบิ่งเนาะ
สิ ไปถามเบิ่ง
เป็นจั่งใดให้มันละเอียดเพราะว่าเราใกล้สิได้เดินทางแล้วเดะ
ใกล้สิได้เดินทาง
อีกบ่กี่ชั่วโมงข้างหน้า
อีกจักชั่วโมงอีก4-5ชั่วโมงแม่นบ่นี่ จะได้ นี่แหละเนาะอยู่ใกล้บ้านผมนี่แหละทุกคนเนาะ ย่างมา นี่แหละบ้านผมอยู่หั้นเนาะรถเก๋งสีขาวก็ย่างมานี่เพราะเพื่อนบ้านเพิ่นขับรถตู้นั่นแหละ ไปลาวไปไทยเพิ่นจักทางเบิดนะ เพิ่นไปลาวจนว่าลิ้นเลย ทำอะไรกัน หมาก็เห่าดีแฮง เราจะพาไปนี่แหละ รถตู้คันนี้เนาะทุกคนเนาะ สิไป เข้าออกลาวได้สบายคันนี้ สวัสดีครับน้าจุ้ย
สวัสดีครับ
พามาเบิ่งหน้าโชเฟอร์เฮาทุกคนเนาะ เพื่อนบ้านเฮานี่แหละ
สวัสดีครับ คำแสง
นี่แหละ
อ้าว ไฟแสงสีครบเนาะ
คักบ่แสง โอ้ย
เจ็ด แปด เก้า
ครับ
10
ถ้าคน ยังก่อนน้าจุ้ย ยังก่อน
สาม สาม อะไรวะ คันคนบ่หลายเฮาก็ต้องออก มันจั่งสิขึ้นง่ายลงง่าย
อืม ครับ
เพราะว่าคันเฮาบ่ออก มันสิ
อืม
มันสิขึ้นได้นะ
ถ้าเมียผมบ่ได้ไป มันจะเอาออกก็ได้แม่นบ่
พี่ว่าบ่ไปบ่
มันไปหลายคืนเด้ ก็จะเอาออกจักแม่นบ่ มัน
เพราะว่าบัดยามจะออกก็ย่างมาเรื่อยนะ ผู้นี้ต้องรับอยู่สิ
อันนี้เอาออกได้บ่
เอาออกได้ ออกคราวเดียว ออกครั้งเดียวนี่
เออ นี่แหละเบิ่งภายใน
เจ็ด แปด
ถอดเกิบก่อน คันสิเดินทางอีกแหละ อีกบ่กี่ชั่วโมงเนาะ
สอง
รถคันนี้แหละ
ห้า
พู้น เครื่อง
เจ็ด แปด
เครื่องเสียงครบวงจร
ไป
แปดคนบ่
ไปหก
ไฟแสงสีเสียงครบเบิด
สอง
เจ็ด แปด
แปด
ด้านหน้า
เอาออกผู้หนึ่งออกผู้หนึ่งได้
เออเนาะ มันจั่งขึ้น
แม่นๆ
เออ ข้างหลัง
เออ เมียเฮาบ่ได้ไปเด้
แปด แปด เก้า ถ้าเบิดมันแปดคนอยู่เนาะ รวมแล้ว
แม่นๆๆ อยู่นี่ไปหก
หก
ไปสองอยู่พุ่นเป็นแปด เออ เอาออก
เอาออกครับ เอา มันเป็นง่ายลงง่าย
แม่นจะขึ้นง่ายลงง่าย เออ
คาราโอเกะก็ได้ สบาย
มีคาราโอเกะ
มีคาราโอเกะ
ซ้อมฮ้องเพลงได้พร้อม มีฮอดจอบ่นะจุ้ย ว้า คักเด้
สุดทางแล้วจังซี่
ไมค์ลอย
มีไมค์ลอยพร้อม
มีไมค์ลอยพร้อม
บ้านอยู่ไกลกัน หากบ่ค่อยได้มาเบิ่งรถเพิ่นเนาะ ภายนี่แหละ ภายใน ไผอยากจ้าง ไปไทยไปลาว ไปเบิดเนาะนะจุ้ยเนาะ ไปลาวเวียง
อยู่ลาวตลอดเนาะ
เห็นกันอยู่เรื่อยอยู่ ไปถ่ายรูปนำอยู่ คำแสงเรื่อยอยู่
เที่ยว
แต่คำแสงเตรียมมาเลยเพิ่นเนาะ โซบาเทื่อหนึ่ง ไปถ่ายรูปนำ
แล้วพาแขกไปดิน
ไปลาวนี่เสียใจแล้วโลดนะ
จักเราไปหลิ้น จักเราไปหาผู้สาว
คำแสง ไปกับผู้ใดได้บ่เนี่ย
ไปกับผู้สาวคือกัน
นี่แหละ ว่าน้าจุ้ยพร้อมเดินทางนี่ จักโมงละ
จักโมง
4 โมงบ่ เอ้ย ตี 4 บ่
ออกไว เฮาก็บ่ได้ฟ้าว
4 โมงได้บ่
ได้ ได้ 4 โมงรอบหมุนเนาะ
4 โมงรอบหมุนก็ได้
แม่นๆๆ
ถ้าบ่ทันก็ 4 โมงหน่อยๆ ถ้ามันเลทแน่ก็ประมาณนี้แหละ
บ่เป็นหยังกัน มันก็
บ่ต้อง
มีแต่เตรียมไว้ประมาณ 4 โมง
ถ้าแล้วเร็วก็ 3 โมงครึ่งก็บ่แน่
4 โมง เฮา เออ ไถเข้าไป เป๊ะ
โอเค เด้อ ถ้าว่ามีเคลื่อนจั่งใดก็ให้พี่อันโทรบอกอีกเทื่อ
เออ เดี๋ยวผมโทรมันแชทมาก็ได้จัง เพราะน้าจุ้ยตื่นแต่ว่าตี 3 แล้วเนาะ
ตี 3 คือตี 3
น้าจุ้ยตื่นตี 3 ก็
แม่น แต่ว่าก่อนนั้นหรือว่าเลื่อนไปอีกจักหน่อยก็ให้พี่
ก็แล้วแต่
อันโทร
ถ้าผมบ่โทรมาแสดงว่าตี 4
แม่น
เออ แต่ว่าถ้าผมโทรมาก่อนอาจจะจั่งว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง ก็หลังตี 3 จั่งโทรหาน้าจุ้ย ถ้ามีแนวเปลี่ยนแปลงนะ จ้างได้เด้อทุกคน นี่แหละ ไผอเมริกาถ้ามาเที่ยวไทยเนาะ ถ้าจะกลับไปลาวเนาะ จักเส้นทางเบิดทุกเส้นแล้วนี่ ลาวแล่นรถเท่าใดเป็น 10 ปีแล้วบ่น้าจุ้ยเนาะ
20 ปีพอดี
ป๊าด ผมคิดว่า 10 ปี แล่นรถ 20 ปีเลย
10 ปีพอดี
จั่งถามเบิ่ง จะถามแม่แหล่กันเลยว่า
ทุกด่านออกได้เบิด
สมมุติว่า
เชียงขวางไปมา ลูกค้า เป็นก่อน
ติดต่อมา แบบรถตู้ก็ได้ แบบรถอันนี้ก็ได้บ่
อันจุ้ยยังก่อนราคารถ
มีแต่รถตู้บ่
มีราคามิตรภาพพร้อมเด้นี่ เว้าได้บ่
มอไซค์ก็ได้อยู่ ผู้เดียว
นั่นน่ะจุ้ย เว้าออกกล้องได้อยู่บ่
ได้ ได้
ราคามาตรฐานอีหลีนั่น
วันละ 1,800 ไม่รวมน้ำมัน
มาตรฐาน 1,800 เนาะ
ไม่รวมน้ำมันครับ
อันนี้น้าจุ้ยเพิ่นถือว่าเพิ่นว่าบ้านใกล้เรือนเคียง
มาตรฐานทั่วไป
มาตรฐานน่ะ 1,800 เด้อทุกคนเนาะ 1,800 บาท มาตรฐานเลย รถตู้ถ้าแบบนี้ อันนี้หน้าเพิ่นบ้านใกล้เรือนเคียงเป็นพี่น้องก็สิ น้าจุ้ยเพิ่นว่าลดให้พิเศษ 1,600
1,600 บาท
ราคาเพื่อนบ้านเนาะน้าจุ้ยเนาะ ตัวนี้มันก็เลย
ราคา
ราคาเพื่อนบ้าน ก็ถ้าข้ามไปลาวนี่ก็มีแต่
เอกสาร 2,000 บาท
เอกสาร 2,000 บาท ค่าเอกสารต่างหาก 2,000 บาทเนาะทุกคนเนาะ
เอกสารรถ เฉพาะเอกสารรถ 2,000 บาท
น้ำมันเฮาเติมเอง
2,000 บาทจะเป็นค่าภาษี ภาษีประกันภัยลาว
น้ำมันน่ะเติมเองเนาะ
มันเติมเองคือเก่า
น้ำมันเฮาเติมเอง
เหมาก็ได้ แต่ว่าเฮาต้องโปรแกรมครบ ว่าบ่ฮู้โปรแกรมว่าเฮาสิไปไส
อ๋อ เฮาต้อง
ที่แน่นอน เฮาจั่งสิคำนวณราคาน้ำมันได้
อ๋อ ถ้าเฮาแบบบ่มี บ่ได้
คันเฮาบ่ได้ฟิกโปรแกรมเนี่ย ก็เติมน้ำมันเอาดีกว่า
แม่น เฮาบ่ฮู้ว่าสิไปไสแน่เนาะ นี่แหละทุกคนเนาะ เฮาสิเดินทางอีก 2-3 ชั่วโมง ถ้าเผิ้งกับอลิตามาจักหน่อย ใส่ก่อนนะจุ้ย
เจอกันที่ กทม.
เจอกันที่ กทม. เด้อ นี่แหละหน้าตาโชเฟอร์เฮานี่แหละ เพื่อนบ้าน น้าจุ้ยเนาะ ให้เบอร์ ขอเบอร์โทรหน่อยดิน้าจุ้ย
087 262 7201 ครับ
ไผอยากลองใช้บริการได้นะทุกคนเนาะ ถือว่าราคาคุยกันได้หรือว่าจั่งคุยกันอีกทีนึงเนาะ ไผอยากใช้บริการ
ไปหลายมื้อ ไปหลายมื้อ มีคาราโอเกะให้เรียบร้อย
คักนะ คาราโอเกะ จอ ฮ้องเพลง ไมค์ลอย พู้น โต๊ะนั่งสบาย
เอาเบาะออกหน่อยเนาะ เดี๋ยวจะคัดออกจาก
เอาเบาะออกนะ มันจะเอาเบาะออกเนาะ มันจะขึ้นลงง่ายทุกคนเนาะ ถ้ามีเบาะมันก็สิยาก เพราะว่าเมียผมบ่ได้ไปเนาะ สาวหวานหยุดงานบ่ได้หลายมื้อ จักสิท่าฮับแม่แหล่อยู่อุบลพี้แหละ เพิ่นมีเวียกประจำเนาะ เพิ่นหยุดเวียกบ่ได้หลายมื้อคือผม ตอนแรกว่าสิเอาเมียไปนำ เมียบ่ได้ไปซ้ำ นี่แหละ พามาเบิ่งรถเนาะ ก่อนเดินทาง อีกประมาณ 5-6 ชั่วโมงเฮาก็สิเดินทางแล้ว ว่าทุกคน จั่งพ้อกันคลิปหน้าเด้อ ขอบคุณที่เบิ่งจนจบคลิปนั่นแหละ พ้อกันคลิปหน้าทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบาย